สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายปณวิทย์ทิพยเมธาพันธ์ครับ
ดิฉันนางสาวโปรดปานจันทาราค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Communication
เข้าสู่รายการ Communication เอ้ยา
ไอ้ยะ รายการที่จะทำให้คุณรู้จักคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติค่ะ
ครับ ซึ่งคณะของเราเปิดการเรียนการสอนให้ผู้ที่มีความถนัดเฉพาะทางทั้งหมด หก สาขาวิชาด้วยกันครับ ได้แก่
สาขาวิทยุและโทรทัศน์ค่ะ
สาขามัลติมีเดียและสื่อใหม่ครับ
สาขาวิชาศิลปะการแสดงค่ะ
สาขานิเทศศิลป์ครับ
สาขาวิชาด้านการประชาสัมพันธ์ค่ะ
สาขาวิชานักโฆษณาและการสื่อสารการตลาดครับ
และเราจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับสองสาขาแรกกันก่อนเลยนะคะ
เชิญไปชมกันเลยครับ
สาขาวิทยุและโทรทัศน์นะคะ การเรียนการสอนของสาขานี้ประกอบไปด้วย การเขียนบทวิทยุและโทรทัศน์
โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการการใช้สื่อเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวและเรียนรู้หลักการแนวคิดในการสร้างสรรค์งานคอมพิวเตอร์กราฟิกและแอนิเมชัน สำหรับการผลิตรายการโทรทัศน์เทคนิคการผลิต Stop Motion After Effects Sony Vegas ออกแบบไตเติ้ลรายการโทรทัศน์ เขียนบทรายการวิทยุ ฝึกความสามารถในการเป็นพิธีกรและผู้ประกาศข่าว ซึ่งในทุกการเรียนการสอน ฝึกความสามารถในการเป็นพิธีกรและผู้ประกาศข่าว ซึ่งในทุกการเรียนการสอน ได้ให้นักศึกษาลงมือปฏิบัติจริงเพื่อความเป็นมืออาชีพในการนำไปประกอบอาชีพต่อไป
สำหรับสาขามัลติมีเดียและสื่อใหม่ เป็นสาขาที่เกี่ยวกับการออกแบบมัลติมีเดียและสื่อสิ่งพิมพ์ โดยวิชาที่เรานำมาเสนอในวันนี้ เป็นวิชาที่ศึกษาและปฏิบัติเกี่ยวกับการใช้งานโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ในการออกแบบสื่อในลักษณะ สอง มิติและ สาม มิติ โดยใช้โปรแกรม Adobe Flash และ ทรี ดี Max กับการใช้โปรแกรมในการตัดต่อวิดีโอเบื้องต้น โดยใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro และ Adobe Audition กับการสร้างสรรค์สื่อสิ่งพิมพ์ในรูปแบบต่างๆ โดยใช้หลักการและการประยุกต์ใช้โปรแกรมเพื่อผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ตามหลักนิเทศศาสตร์ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับรายการที่เราได้นำเสนอไป หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจเลือกสาขาวิชาและอนาคตของน้องๆ ถ้าสนใจในคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ สามารถติดต่อได้ตามด้านล่างนี้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเรา Communication
Communication
Haiya ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ